การฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้นการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบโคกหนองนาโมเดล จังหวัดศรีสะเกษรุ่นที่ สาม โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล อันเนื่องจากวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจ สาธารณสุข สังคม และด้านอื่นๆทั่วโลก อันมีผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอน โดยใช้หมู่บ้านเป็นฐานการพัฒนา มุ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้ทุกครัวเรือน และพัฒนาคนมีความรู้และปรับตัวให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข มีอาชีพ สร้างรายได้ ในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล จึงเป็นทางรอดสำคัญ
ที่สวนที่ไร่ปรับแปลงที่ดินเสียใหม่ด้วยโคกหนองนาโมเดล
จังหวัดศรีสะเกษโดยนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัด มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษจัดฝึกอบรมรุ่นที่ สาม ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้หลักชีวิตวิถีใหม่
ไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทยประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่
ขออนุญาตถอดเพื่อ การสื่อสารเนาะไกลกันอยู่เนี่ยหลักสูตรเนี่ยอื่นเราก็มีการออกแบบ คล้ายๆกับออกแบบร่วมเนาะเหมือนในซอยกันออกแบบมืออื่นกับเบอร์ของไผของมัน แม่นบ่เบอร์ของไผของมันก็คือออกแบบว่าไอ้เนี่ยผมก็ฟังผมก็ศึกษาไปเลยเพราะว่า ก็เฮ็ดนาเฮ็ดไร่อยู่คือกัน บางเทื่อมันลองผิดลองถูก แค่จัดการน้ำนี่ก็บ่แห้งเด้เพราะว่าเฮาเฮาคิดว่าน้ำมัน บ่ฮู้ว่าอานุภาพมันสิแห้งขนาดใด แม่นบ่เรื่องน้ำแค่เรื่องน้ำเรื่องเดียวเนี่ย ถ้าเอาบ่เป็นนี่ก็บ่เป็น ถ้าเอาเป็นก็ดี
พัฒนา
ผู้เข้ารับการฝึกอบรมรุ่นนี้จำนวน หนึ่งร้อยสาม คน จากอำเภอราศีสไลย เมืองจันทร์ ศิลาลาด โพธิ์ศรีสุวรรณ และอำเภอบึงบูร ได้เข้าสู่กระบวนการฝึกอบรม เป็นหลักสูตรที่พัฒนาขึ้นโดยกรมการพัฒนาชุมชน เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งได้มาจากทฤษฎีเตาหลอมเหล็กในการสร้างคนให้เป็นคนมีความรู้ เกิดทักษะ มีความสามารถ ตรงตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนคือการพัฒนาคน
ปรัชญาของ
ในหลักสูตรนอกจากการเรียนรู้เนื้อหาหลักวิชาการ การเรียนรู้ตามฐานเรียนรู้จำนวน แปด ฐานแล้ว ผู้เข้ารับการฝึกอบรมยังได้ลงมือปฏิบัติ เช่น การฝึกปฏิบัติจิตอาสาพัฒนาชุมชน เอามือสามัคคีพัฒนาพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่
ชาวไทยกว่า สี่สิบ ทฤษฎี ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย น้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ ใครมีที่นาที่สวนที่ไร่ปรับแปลงที่ดินเสียใหม่ด้วยโคกหนองนาโมเดล พัฒนาคุณภาพชีวิตฟื้นฟูเศรษฐกิจ
การออกแบบภูมิสังคมไทย ตามหลักการพัฒนาภูมิสังคมอย่างยั่งยืน เพื่อการพึ่งตนเอง ฝึกปฏิบัติการสร้างหุ่นจำลองการจัดการพื้นที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
จะแบ่งงานจะอะไรเราสอบถามข้อมูลกับทางพี่อรุณก่อนว่า การทิศทางการไหลของน้ำหรือการไหลน้ำของพี่เขาไปรวมกันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ ก็คือเราจะคุยกันตรงนี้ก่อนครับสำหรับโมเดลนี้ก็ที่เราใช้พื้นที่นา เป็นตรงกลางของพื้นที่ และเป็นสังเกตง่ายๆก็คือเราจะไม่มีการเปิดเปิดที่นาของเราให้เชื่อมต่อกับแปลงอื่น หรือว่าที่นาของคนอื่น เพราะว่าตามโครงการของเราแล้วเราเป็นเกษตรอินทรีย์
และ Team Building ฝึกปฏิบัติการบริหารจัดการในภาวะวิกฤตหาอยู่หากิน
พัฒนาคุณภาพชีวิตฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอน
ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมทั้ง หนึ่งร้อยสาม คน เมื่อจบหลักสูตรแล้ว จะต้องนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาพื้นที่ของตนเอง ให้ประสบความสำเร็จ เห็นผลเชิงประจักษ์ เป็นต้นแบบที่ดีของพี่น้องชาวศรีสะเกษและคนอื่นๆ สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ในการทำกสิกรรมธรรมชาติ ให้ครอบครัวได้พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น มีเหลือก็แบ่งปันทำบุญทำทาน มีมากเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น หรือขายสร้างรายได้ และรวมกันเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็ง เพื่อสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนต่อไป